หมู่หก หมู่หก เตรียมตัว เตรียมตัว หมู่หก รวมพล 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 กับผมนักเรียนนายร้อยคมกรพวงดอกไม้ชั้นปีที่หนึ่งตอนขอไข่สามเลขที่สิบห้าครับ หมู่หก รูปขบวนหมู่แถวตอนปฏิบัติ
ปฏิบัติ ไก่เป็นเจ้า
หมู่หกหาตำแหน่งหนึ่งผู้บังคับหมู่
สองพนักยิงกอสามพลยิงปืนเล็กกลชุดยิงกอ
สี่พลยิงเครื่องยิงระเบิดขนาดสี่สิบมิลลิเมตรชุดยิงกอห้าพลปืนเล็กชุดยิงกอ
หกพลปืนเล็กชุดยิงกอ
เจ็ดพลยิงขอแปดพลยิงปืนเล็กกลชุดยิงขอ
เก้าพลยิงเครื่องยิงระเบิดขนาดสี่สิบมิลลิเมตรยิงขอ
สิบพลปืนเล็กยิงขอสิบพลปืนเล็กยิงขอ
หกพลปืนเล็กชุดยิงกอ พื้นที่ หยุดหน่วย มีอะไร
สงสัยเดี๋ยวผมก็ตึก
ไม่ใช่ข้าศึก นั่นกวาง หมู่หกเคลื่อนที่ ลูกขบวนหมู่แถวหน้ากระดาน ปฏิบัติ หยุดหน่วย